โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สี่ มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ฝรั่งเศสพบตุรกี เวลา สิบสี่นาฬิกา ทีมชาติไทยพบโปแลนด์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จีนพบเบลเยียม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เนเธอร์แลนด์พบญี่ปุ่น เวลาเที่ยงคืน สหรัฐอเมริกาพบอิตาลี เวลาตีสาม โดมินิกันพบเซอร์เบีย เวลาตีสามครึ่ง เช็กพบบราซิล เช้าวันที่ ห้า มิถุนายน เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที บัลแกเรียพบแคนาดา เวลา เจ็ดนาฬิกา เกาหลีใต้พบเยอรมนี ช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี